เรามาทบทวนกติกากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ คะแนนที่ผู้เข้าประกวดตามรายการต่างๆนั้น ส่วนหนึ่งจะได้จากการนับคะแนนจากพวงมาลัยค่ะ
โอเคค่ะ ถ้าน้องคนไหนนะคะ รักใครชอบใครหรือกำลังเชียร์ใครอยู่เนี่ย สามารถจะซื้อพวงมาลัยนะคะในราคาพวงละห้าบาทเนี่ยมาเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นคะแนนของเพื่อนๆได้อีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ก็จะมีพวงมาลัยขายอยู่ทางด้านนี้นะคะ พวงละห้าบาทค่ะ มาซื้อได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะถูกมากๆเลยนะคะ น้องๆสามารถอุดหนุนกันได้
ใช่แล้วค่ะ ต่อไปจะเป็นรายการการประกวดประจำวันที่ สิบแปด มกราคม สองพัน มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
ค่ะ ค่ะ รายการแรกนะคะ เป็นการร้องเพลงเดี่ยวค่ะ จากน้องกรวีสมศิริหรือน้องนายนะคะ ชั้นม ห้าทับสามค่ะ มาในเพลงจากนี้ไปจนนิรันดร์ค่ะ ค่ะส่วนการประกวดอันดับที่สองนะคะ มาในในคู่กันเลยทีเดียวนะคะค่ะ
ค่ะ เป็นคู่เลยแพ็คคู่ค่ะ
ใช่ค่ะจากน้องธัญพรชัยยศหรือน้องพิมพ์ค่ะ และน้องนิชารีเบญจพรกุลนิตค่ะ หรือน้องเอิญนะคะ ม ห้าทับสามค่ะ เพลงกลัวเข้าใจผิดจากพิจิกานั่นเองค่ะ ส่วนการแสดงที่สามนะคะ ก็คือเป็นการร้องเพลงเดี่ยวจากน้องคณาวุฒิธรรมกุลหรือน้องมาร์ชม สามทับหกค่ะ เพลงกอดหน่อยได้ไหม
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเพลงนักร้องเดี่ยวค่ะ น้องณัฐพรไพปานหรือน้องนัทมสองทับหกมากับเพลงจะได้ไม่ลืมกันค่ะ ต่อไปก็จะเป็นน้องกรกฤตพุ่มสุวรรณหรือน้องแนว ชื่อแนวมาก จะร้องเพลงไม่เห็นฝุ่นค่ะ ต่อไปก็จะเป็นนักร้องคู่ ชื่อน้องปานิสาพวงสุนทร น้องใบเฟิร์น แล้วก็น้องกรินทร์จิราจารัตหรือน้องม่อน น้องพี่เอง ร้องเพลง Price Tag ค่ะ แล้วก็นักร้องเดี่ยวน้องกฤชกร เพราพลังหรือน้องอุ๋มมสี่ทับสี่เพลงภาษาดอกไม้ แล้วก็รายการสุดท้ายค่ะ เป็นนักร้องคู่ก็คือน้องถาปณียศถาหรือน้องออย แล้วก็น้องนัชนนท์สันธรรมน้องนัทชั้นมห้าทับสองมาในเพลงทะเลสีดำค่ะ
แหมแต่ละคนนี่ก็เพลงฮิตกันทั้งนั้นเลยนะคะ น่าสนใจกันเลยทีเดียวในวันนี้
ใช่แล้วค่ะ
โอเคค่ะ
เอ่อนั้นเรามาเริ่มที่คนแรกกันเลยดีกว่า โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ น้องๆพร้อมกันหรือยังคะ
ดังๆหน่อยดังๆหน่อย มีส่วนร่วม
โอเค
โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เรามาเริ่มกันที่คนแรกเลยดีกว่าค่ะ น้อง
กรวีสมศิริหรือน้องนายชั้นม ห้าทับสามเพลงจากนี้ไปจนนิรันดร์
ค่ะไปนี้จนนิรันดร์ค่ะ
บางครั้งการทำหน้าที่ดูแลคนอื่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องดูแลตัวเองได้เสมอไป โดยเฉพาะในเรื่องของความรัก กี่ครั้งที่ยังคงต้องร้องไห้เสียใจอยู่กับมันตลอด แต่ลึกๆแล้วเราก็ยังรอใครสักคนที่จะมาเป็นฝ่ายดูแลเราตลอดไป
แค่มองตาเธอในวันนั้น สึกที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิต ที่เคยโดดเดี่ยวให้มีความหมาย ไม่ว่าฉัน หรือเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้ ไม่ไกล จากที่เคยเย็นชากวนไว้จะเป็นคนอื่นไกลก็คุ้นเคยสิ่งที่ฉัน ไม่เข้าใจเลยเธอบอกกันให้รู้เปลี่ยนชีวิต ฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างข้างกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ ฉันหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนไป จะเป็นคนดูแลเมื่อเธอล้มจะเป็นลมออกเธอเมื่อร้อนใจ มีปัญหา มากมายเพียงใด เรามีกันไม่แพ้ ต่อไปนี้ สัญญา จะเกิดอะไรกับเธอแล้วแต่ คนคนนี้ไม่มีวันจะหายไป ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบาง คนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างกันฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างข้างกันฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย